คุณเชื่อในเรื่องกรรมไหม กรรมที่หมายถึงผลมาจากการกระทำ แล้วคุณเชื่อเรื่องการเวียนว่ายกับชาติมาเกิดเป็นอนันตชาติไหม คุณเชื่อในคำทำนายทายทักหรือเปล่า หากไม่เชื่อและมองว่ามันคือเรื่องไร้สาระ วิทยาศาสตร์พิสูจน์ไม่ได้ ก็ไม่มีเหตุผลกลใดจะมารับชม อี พี นี้ ให้เกิดความขุ่นข้องหมองใจในหัวจิต เพราะมันไม่มีประโยชน์ใดๆ นอกจากการเสียเวลาไปเปล่าๆ แต่หากคุณเชื่อหรือกำลังความคิดครึ่งๆกลางๆ ขอจงฟังมันเพื่อรับทราบไว้ก็แล้วกัน เมื่อตอนสมัยวัยรุ่นมัธยมต้น ดิฉันเคยไปบอกพ่อ เรื่องดิฉันไม่อยากมีสัมผัสที่หก พอจะหาวิธีแก้ได้หรือเปล่า ดิฉันทรมานกับการรับรู้ ต้องสัมผัสกับคนที่ไม่มีร่างกายบ่อยๆ จนเหมือนดิฉันจะกลายเป็นบ้าไปเสียเอง ดิฉันอยากจะเป็นเช่นคนปกติที่ใช้ชีวิตได้โดยไม่ต้องรับรู้ว่า ตรงนั้นมี ตรงนี้มี และเขามองเราอยู่ ความเป็นพ่อที่รักดิฉันมากของพ่อ ทำให้พ่อดั้นด้นไปตามสำนักต่างๆ เกจิที่ใครบอกว่าขลัง พ่อก็จะพาขึ้นรถไปหา ทั่วทั้งนคร ทั้งต่างจังหวัด พ่อพาไปมาหมดทุกที่ แต่บรรดาท่านๆเหล่านั้น ได้สบตาดิฉัน พร้อมๆกับการเอาวันเดือนปีเกิดไปผูกดูแล้ว ต่างก็ส่ายหน้า บอกเด็กคนนี้มันมีกรรมผูกติดหลังอยู่ ให้ต้องเป็นแบบนี้จนกว่าจะตาย แก้ไม่ได้หรอก แม่เคยเล่าว่าสมัยก่อนพ่อเป็นคนหัวรั้น นักเลงไม่ค่อยเชื่อเรื่องอะไรแบบนี้หรอก พ่อเป็นผู้ชายที่เคยชี้หน้าด่าพระธุดงค์รูปหนึ่งมาแล้ว เมื่อตอนที่ดิฉันกับพี่สาวฝาแฝดอายุได้เกือบเกือบห้าขวบ แม่ว่าตอนนั้น มีข่าวบอกต่อๆกันในหมู่บ้าน ว่ามีคนไปเจอพระธุดงค์ แบบธุดงค์ในป่าจริงๆ มาปักกลดอยู่เชิงเขา ฝั่งโน้น ใกล้น้ำตก บ้านของดิฉันอยู่ฝั่งนั้นพอดี แม่ก็รบเร้าให้พ่อพาไปถวายข้าวปลาแด่พระธุดงค์รูปนั้น เพราะแม่เป็นคนที่ไม่ค่อยไหว้พระตามวัด แม่บอกว่าพระตามวัดนั้นอยู่สบายแล้ว และวัดปฏิบัติก็หย่อนยานเกินไป แม่เลยไม่ค่อยถูกใจที่จะทำบุญกับพระตามวัดเท่าไหร่ พอรู้ว่ามีพระธุดงค์มาในป่า ผ่านมาใกล้ แม่เลยรบเร้าให้พ่อพาไป ตอนนั้นพ่อยังพูดคุยกับแม่เหมือนคู่รักปกติ รักกันดี พอแม่รบเร้า พ่อที่ไม่ค่อยเชื่ออะไรในเรื่องการไหว้พระนัก ก็จะเหน็บแนมแม่ว่าไร้สาระหรือเปล่า ทำมาหากินเถอะ แต่สุดท้ายก็ยอมพาไป พ่อมีมอเตอร์ไซค์คันใหญ่ ตัวถังน้ำมันใหญ่ พ่อก็จะเอาพี่สาวฝาแฝดดิฉัน นั่งบนนั้นข้างหน้าพ่อ ส่วนตัวดิฉันก็จะนั่งตรงกลางระหว่างแม่กับพ่อ ขับไปตามถนนเลียบอ่างเก็บน้ำ ขึ้นไปทางน้ำตกที่อยู่ฝั่งโน้น เส้นทางน่าหวาดเสียวมาก เพราะไต่เขาและถนนแคบ คนไม่ค่อยรู้หรอกว่า เส้นทางนี้เป็นเส้นทางลัด สามารถพาข้ามไปอีกจังหวัดหนึ่งได้ พ่อเอารถมอเตอร์ไซค์ไปจอดที่น้ำตก แล้วก็ถามคนแถวนั้นถึงพระธุดงค์ตามเจตจำนงของแม่ พอรู้จุด พ่อก็หิ้วปิ่นโต ดอกไม้ธูปเทียนนำหน้า แม่ก็กระเตงอุ้มดิฉันไว้ข้างเอว พร้อมๆกับจูงพี่สาวฝาแฝดดิฉันเดินตามพ่อ จะไปเจอจุดที่พระธุดงค์องค์นั้นอยู่ จริงๆ ดิฉันจำเหตุการณ์ตอนนั้นได้แค่ลางๆ จำได้แค่ว่า เคยเจอพระธุดงค์ตอนนั้น ก็ฟังซ้ำจากแม่เล่า ให้ฟังมาอีกทีเมื่อตอนโต แม่ก็ถวายอาหาร พร้อมดอกไม้ ท่านก็รับไว้ แต่ดูเหมือนท่านจะรับไว้เพื่อเป็นพิธีมากกว่า เพราะดูจากของที่วางวางอยู่ คงมีคนเข้ามาถวายมากมายอยู่ ส่วนพ่อก็นั่งอยู่ไม่ไกล แม่ก็สนทนาไถ่ถามว่าท่านมาแต่ไหนจะไปไหน พระธุดงค์รูปนั้นก็บอกว่า ท่านธุดงค์มาจากจังหวัดนู้น ธุดงค์มาตามป่าเขาแบบนี้ เพื่อไปให้ถึงจังหวัดนี้ แม่คุยอยู่สักพักใหญ่ๆ ไม่รู้นึกยังไง อุ้มดิฉัน และพี่สาวฝาแฝด ไปนั่งด้านหน้า ให้ท่านช่วยตรวจดูดวงชะตาให้ ท่านก็ว่า ท่านไม่ใช่หมอดู ท่านเป็นพระปฏิบัติ ไม่อยากให้มางมงายกัน แต่แม่ก็เซ้าซี้ เพราะเชื่อในพระธุดงค์ตามป่าตามเขา ตามความเชื่อของชาวป่าที่ว่า ถ้าพระธุดงค์รูปใด ธุดงค์อย่างยากลำบากมาตามป่าได้โดยลำพัง แปลว่าต้องมีดีพอตัว ไม่งั้นคงมรณภาพกลางป่าเสียแล้วแน่แท้ พอเจอการเซ้าซี้จากแม่ ท่านก็นั่งดูดิฉันกับพี่สาวฝาแฝด แม่บอกท่านจ้องตานิ่งมาก ก่อนที่ท่านจะเอ่ยคำทำนายออกมาชนิดที่พ่อเต้นผางชี้หน้าด่าเลยทีเดียว ท่านเอ่ยออกมาว่า
เด็กสองคนนี้มีกรรมแต่ปางก่อนมาร่วมกัน กรรมจะตัดรอนให้เหลือเพียงหนึ่ง พึงระวังอย่านำพาไปให้พ้นจากป่าพยอม
แม่ตกใจ แต่พ่อเต้นผางโดดผึงยืนชี้หน้า หาว่าพระธุดงค์ท่านเป็นพระมาทำนายแช่งชักกันได้อย่างไร แม่ว่าพระท่านไม่ตอบโต้ได้เพียงแต่เงียบใส่ ก่อนที่พ่อจะลากแม่กลับอย่างไม่พอใจ นั่นคือสมัยที่พ่อยังไม่เชื่อในสิ่งพวกนี้แต่เมื่อแม่พาพี่สาวฝาแฝดดิฉันจะไปหาตากับยาย โดยลืมคำทำนายของพระรูปนั้นไป เพราะพ่อต่อว่าแม่อย่าไปสนใจ พระธุดงค์หรือพระธุดาส่งเดช แม่เลยคอยตามพ่อ พาพี่สาวฝาแฝดล่วงแดนเข้าสู่อำเภอนั้นที่บ้านตายาย ผลที่ได้คือเป็นไปตามคำทำนายของพระธุดงค์รูปนั้นอุบัติเหตุจากการถูกรถชน เข้ามาพรากชีวิตพี่สาวฝาแฝดดิฉันไป จนทำให้พ่อโกรธแม่อย่างหนักหนา ไม่เสวนากับแม่จนทุกวันนี้ถ้าไม่จำเป็น พอเหตุการณ์ออกมาตรงตามคำทำนายนั้น พ่อก็กลายมาเป็นคนที่เชื่อในเรื่องลี้ลับ ลึกลับพวกนี้ขึ้นมา เพราะได้ยินมากับหูและรู้มากับตา ยิ่งพอดิฉันกลายมาเป็นคนมีสัมผัสสิ่งลี้ลับ พอดิฉันไปบอกพ่อว่าอยากหายไม่อยากเห็น พ่อย่อมทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกตามต้องการ มีข่าวร่างทรงฤาษีตนหนึ่งที่นครว่าท่านเก่งนัก แก้ปัญหาผีสางได้สารพัด แต่ท่านมักจะหลบอยู่ในป่าเป็นหลักๆ นานๆจะออกมาพ่อก็พาดิฉันดั้นด้นไปพบจนได้ ท่านฤาษีที่ไปเจอที่นั่น ท่านแตกต่างจากที่เคยเห็นในละครค่อนข้างเยอะ ดูแก่ๆ แต่ไม่ได้สวมเครื่องทรงอะไรที่ดูเป็นทางการ นุ่งผ้าเก่าๆมอมอ สภาพเหมือนไม่ซักมาครึ่งปี ท่านบอกท่านปฏิบัติสมาธิอยู่ในป่า ที่ออกมาเพื่อรับถวายอาหาร และช่วยคนที่กำลังทุกข์ก่อนที่จะกลับเข้าไปในป่า ตอนนั้นดิฉันยังไม่ค่อยมั่นใจนักหรอกว่าท่านจะเป็นของจริง แต่ดิฉันจำได้ว่าพอดิฉันสบตาท่านเมื่อพ่อเรียกให้เข้าไปหา ท่านก็พูดออกมาดังๆได้ยินกันทั่ว หกถึงเจ็ด คนที่อยู่ตรงนั้นว่า
เอ็งไม่ต้องเข้ามาอีนางหนู อีกคนที่ตามเอ็งมาด้วยนะ อยู่ตรงนั้นมันก็ร้อนมันก็ทรมานของมันแล้ว นั่งตรงนั้นนั่นแหละ
ดิฉันตกใจที่ท่านรู้ว่าดิฉันมีวิญญาณพี่สาวฝาแฝดคอยตามอยู่ ดิฉันจึงเชื่อว่าท่านคือของจริง ท่านก็สนทนาต่อไปว่า
นี่เอ็งตกใจหรือ ไม่ต้องตกใจ เราก็คล้ายๆกันนั่นแหละ เห็นอะไรที่คนอื่นเขาไม่เห็น แต่ฝึกฌานฝึกจิตจนไม่ต้องนั่งเพ่งมันก็มองเห็นแล้วถ้าเอ็งนั้นฝึกแบบฉันมันก็มองเห็นแล้ว
แต่นุ้ยไม่อยากเห็นค่ะ นุ้ยทรมาน มีวิธีที่จะทำให้มันหายไปไหมคะ
ฉันนั้นช่วยเธอไม่ได้หรอก มันเป็นกรรมแต่ปางก่อนของเธอเอง กรรมของใครก็ของมันแต่ฉันแนะนำเธอได้แค่บางอย่างนะ
พ่อก็ถามขึ้นมาว่าตัวดิฉันมีกรรมอะไร ในเมื่อวัยดิฉันเพียงเท่านี้ ไม่เคยทำตัวเลวๆใส่ใคร กรรมมาได้ไง ท่านก็พูดขึ้นว่า
เอ็งว่าคนเราเกิดมาเนี่ยเกิดมากี่ภพกี่ชาติแล้ว กรรมมันก็มีทั้งกรรมดีและกรรมเลว กรรมดีก็ส่งผลดี กรรมผีก็ส่งผลร้ายกรรมตายก็ส่งให้คนตาย กรรมชิบหายก็ทำให้วอดวายถึงชีวิต
ดิฉันนั่งนิ่งฟัง มีแต่พ่อที่ดูกระวนกระวาย ท่านฤาษีเหมือนจะเข้าใจดีในความกระวนกระวายของพ่อ ก็พูดต่อไปว่า
กรรมที่เองนั้นเกิดมาแล้วทำมาแล้วไม่ว่าจะชาติภพไหนตายไปเกิดใหม่ที่ไหนมันก็ตามเราไปทุกที่ กรรมของอีสาวคนนี้กับสาวที่ตามเธอมาน่ะเคยก่อกรรมสังหารชีวิตผู้คนมาตั้งแต่ปางก่อนร่วมกัน
หนูเป็นแค่ผู้หญิง หนูจะไปฆ่าใครคะท่าน ท่านก็นั่งนิ่งหลับตานะ แต่ไม่ได้ขัดสมาธิอะไรแบบพระ นั่งปกตินั่นแหละ แล้วคนที่อยู่ตรงนั้นก็นั่งเงียบกันหมด ไม่มีใครพูดอะไร ได้ยินแต่เสียงนกเสียงกา พอท่านลืมตา ท่านก็เอ่ยต่อ
ชาตินี้เธอสวยในร่างหญิง แต่ปางก่อนเธอสวยชาติในร่างชาย เป็นทหารปกปักรักษาดินแดน ฆ่าฟันผู้คนล้มตายไปมากมาย ถึงเธอตายไปแม้จิตใจเธอจะทำเพื่อดินแดน แต่กรรมนั้นมันเที่ยงธรรมของมัน มันไม่ได้แยกแยะว่าทำเพื่อใคร เพื่ออะไร ข้าก็คือข้า กรรมก็คือกรรม มันไร้รูปแบบ
ดิฉันนั่งนิ่งใจเสีย
แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านเมืองนี้ยังปราณีเธอนัก เธอนั้นได้เกิดมาบนดินแดนที่เธอได้ปกปักรักษา อารักษ์เทวดาประจำเมืองจึงให้เธอได้เกิดมาเป็นฝาแฝด ดวงหนึ่งตายชดใช้ ดวงหนึ่งต้องคอยอยู่ช่วย คอยรับรู้เรื่องคนตายจนกว่าจะหมดลมหายใจ แต่มันก็ไม่แน่ว่าเธอนั้นจะหมดกรรม แต่จำเอาไว้ หากไม่พ้นเบญจเพส เธออย่าไปพ้นจากปักใต้ เพราะเทวดาประจำทิศ ท่านจะไม่ไปตามปกป้องรักษาเธอ และก็อย่าได้ขวนขวายพยายามหาทางแก้ไปเลย โลกกรรมนั้นมันแก้ไม่ได้ ทำได้แค่น้อมรับ และต้องชดใช้ต่อไป
คำทำนายและคำเตือนจากท่านฤาษีทำดิฉันใจเสีย เกิดความรู้สึก ทำไมมันไม่ยุติธรรมเลย จบชาติไปแล้ว มันควรจะจบสิ้นแค่นั้นไม่ได้หรอ ทำไมยังตามมาต่อ ดิฉันไม่รู้หรอกว่า ทำไมตอนตายจากชาติก่อนมา ดิฉันน่าจะลงนรกชดใช้หมดแล้วนี่ นี่มันยุคไหนแล้วหากดิฉันนั่งไล่เรียงว่าชาติก่อน ดิฉันควรจะไปเกิดในยุคไหนของนคร มันก็ควรจะเป็นเวลาหลายร้อยปีแล้วหรือเปล่า ถ้านรกมีจริง เวลานานขนาดนี้ในนรก มันควรจะใช้หมดไปแล้วหรือเปล่า ทำไมต้องขึ้นมาชดใช้ต่ออีกล่ะ ถ้าจำได้ก็คงดีสิ ว่าพอตายไปในชาติที่แล้ว ดิฉันไปที่ไหนมาไหนบ้างแต่มันจำไม่ได้เลย ดิฉันจำได้ว่าเราจบการสนทนาเพียงเท่านี้ เพราะท่านฤาษีต้องกลับเข้าป่า พ่อเดินมาโอบกอดดิฉัน แล้วพาเดินออกมา พ่อหอมลงบนศีรษะแล้วปลอบใจว่า
ไม่เป็นไรหรอกนะลูก พ่ออยู่ข้างนุ้ยตลอดนะ อย่าคิดมากไปเลย
พ่อพาดิฉันแว้นกลับจากที่นั่นด้วยบิ๊กไบค์โบราณคันโต ดิฉันนั่งกอดพ่อมาตลอดทาง รู้สึกอบอุ่นมาก มองข้างทางด้วยความรู้สึกคุ้นเคย ทั้งๆที่ไม่เคยมา ยิ่งพอได้คิดว่าแต่ปางก่อน เราเกิดเป็นคนปกปักแผ่นดินนี้จริงๆหรือ เคยฆ่าคนไปมากมายจริงๆหรือ แล้วใต้แผ่นดินที่รถกำลังวิ่งอยู่นี่ล่ะ ทับถมกันอยู่กี่ศพ คนสมัยก่อนรบกันด้วยหอก ดาบ คงน่าหวาดกลัวน่าดู ขนาดแค่แผลมีดฟันเล่มเล็กๆ ในยุคนี้ยังน่ากลัวเลย พอคิดก็ได้แต่ตื้นตันใจ บรรพบุรุษเราเก่งเนาะ ที่ครอบครองแผ่นดินไว้ให้เราได้ตั้งกว้างใหญ่ ด้วยหอกและดาบ มันคงไม่ง่ายเลย ที่จะปกปักดินแดนที่รายล้อมไปด้วยศัตรูจากทะเลขนาบสองด้านแบบนี้ ให้เราไปทำคงไม่มีปัญญาแน่ๆ มันน่าตลกตรงที่ตั้งแต่ดิฉันเกิดมาจนตอนนี้อยู่ปีสามแล้ว ยังไม่เคยได้ไปพ้นจากดินแดนด้ามขวานเลย เพราะคำทำนายคำทักของท่านฤาษีตนนั้น มันจะมีอยู่อีกไหมบนแผ่นดินไทยนี้ ที่อายุยี่สิบกว่าปี แต่ไม่เคยไปกรุงเทพเลยสักครั้งแบบดิฉันคนนี้ ตั้งแต่นั้นมาดิฉันไม่เคยคิดไปสรรหาวิธีที่จะให้สัมผัสที่หกหายไปอีกแล้ว ดิฉันน้อมรับกรรมนั้นแต่โดยดีไปตามวิถีชีวิตเข้าวัดฝึกสมาธิบ้างตามแต่โอกาส ที่ชอบไปมากคือวัดถ้ำ เพราะเป็นสถานที่ฝึกจิตที่เงียบสงบดีเหลือเกิน ไปทีไรก็รู้สึกชุ่มเย็นใจ หากคิดในแง่ดีแล้ว การที่ดิฉันสัมผัสอะไรแบบนี้ได้ มันก็มีส่วนดีเหมือนกัน ตรงที่ดิฉันได้รู้แน่ชัดแล้วว่า การตายไม่ใช่การจบ แต่มันคือการเปลี่ยนบทบาทไปสู่อีกภพ รอวันที่จะต้องกลับมาชดใช้มันใหม่ วนเวียนเปลี่ยนไปตามชาติสภาพที่จะได้รับอีกครั้ง ความตายก็ไม่ใช่เรื่องน่ากลัวนะ เราไม่ได้หายไปไหน เรายังคงอยู่บนโลกนี้นี่เอง พอมานั่งคิดคิดถึงตัวเองทีไรก็มีแอบตลก แต่ปางก่อนดิฉันเป็นผู้ชายงั้นหรอ ก็ถึงว่าสิ ทำไมชอบผู้ชายยากจังนะเรา คนที่เข้ามาหาก็ตาย ไม่ก็วอดวายเข้าข่ายดวงกินผัวยังไงไม่รู้ เหตุผลที่ดิฉันชอบมาเล่าเรื่องผีให้ฟัง ดิฉันก็หวังแค่ อยากให้คนอื่นเชื่อเรื่องผี แต่ไม่ใช่เอาไปเชื่อแบบงมงายนะคะ เชื่อเพื่อให้คิด เพื่อเอามาเตือนใจตัวเองค่ะว่าคนเราตายแล้ว ไม่ใช่จะจบสิ้นกันแค่นั้น ยังต้องไปชดใช้กรรมต่อในภพอื่น อาจจะยาวไปถึงชาติหน้า แบบที่ดิฉันกำลังพบเจออยู่นี่ล่ะค่ะ ไม่ได้จะมาเล่าเพื่อโฆษณาอะไร แค่อยากโฆษณาเรื่องกรรมค่ะ ว่าเป็นเรื่องจริงแท้ แม้ไม่เห็นชาตินี้ก็ยังมีต่อชาติหน้า แล้วคนเราก็ไม่ใช่ว่า จะเกิดมาในสภาพเดิมๆทุกชาติไป เป็นชายก็อาจกลายเป็นหญิง เป็นคนก็อาจตกไปเป็นหมาเป็นแมวได้เช่นกัน เปรตนั้นก็เป็นภพหนึ่งของโลกเช่นกัน หากสวรรค์คือสถานที่ที่มีความสบายที่สุด และนรกคือสถานที่ที่มีแต่ความทุกข์ทรมาน โลกของเรานี้ก็คงเป็นภพที่อยู่ตรงกลาง เพราะมีทั้งความสบายและความทุกข์ปนๆกันไป อย่างที่คุณสัมผัสมันได้ด้วยตา และก็เป็นสถานที่ให้คุณเตรียมความพร้อมไปสู่โลกหน้าได้เช่นกัน อยู่ที่ว่าคุณจะเลือกทางไหน หากมั่นใจว่าชีวิตสิ้นสุดแค่หยุดลมหายใจ อยากจะทำอะไรก็จงทำไป ไม่ต้องเชื่อในพระเจ้า หรือศาสดาองค์ใดค่ะ เพราะกรรมมันไม่ได้สังกัดศาสดาใดๆ และกรรมจะตอบสนองผู้กระทำอย่างเที่ยงธรรมเสมอ ไม่มีปราณี อยู่ที่ว่าจะออกมาในรูปแบบใด สวัสดีค่ะ